นายจ้างสถานประกอบการที่ได้วางเงินหลักประกันไว้ต้องรู้ แนวทางในการขอเงินคืนหลักประกันเพื่อรักษาสิทธิ์ของท่าน การวางเงินหลักประกันนั้น เพื่อเป็นการประกันให้นายจ้าง ผู้จ้างแรงงานต่างด้าวปฏิบัติตามกฎหมาย คือจัดส่งคนต่างด้าวกลับไปยังประเทศต้นทาง โดยกำหนดให้วางเงินหลักประกันจำนวน หนึ่งพัน บาท ต่อคนต่างด้าวหนึ่งคน นายจ้างที่นำเข้าแรงงานต่างด้าวตาม เอ็ม โอ ยู ด้วยตนเอง หรือยื่นขอต่ออนุญาตใบทำงานให้คนต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้วางเงินหลักประกัน ที่ได้วางเงินหลักประกันไว้แล้วหากเกิดกรณีดังต่อไปนี้ สามารถยื่นเรื่องของคืนเงินหลักประกันได้ กรณีที่ หนึ่ง คนต่างด้าวไม่ได้เดินทางเข้ามาทำงาน กรณีที่ สอง คนต่างด้าวตรวจโรคไม่ผ่าน ใบรับรองแพทย์ยืนยันว่าคนต่างด้าวมีลักษณะต้องห้าม และคนต่างด้าวได้เดินทางออกนอกประเทศอย่างถูกต้องแล้ว กรณีที่ สาม คนต่างด้าวทำงานจนครบสัญญา และได้เดินทางออกนอกประเทศอย่างถูกต้องแล้ว หรือมีการต่ออายุสัญญา หรือไปทำงานกับนายจ้างรายใหม่อย่างถูกต้อง กรณีที่ สี่คนต่างด้าวเปลี่ยนนายจ้างอย่างถูกต้อง และนายจ้างรายใหม่ได้วางเงินหลักประกันแล้ว กรณีที่ ห้า คนต่างด้าวหลบหนีหรือออกจากงานโดยไม่แจ้งให้นายจ้างทราบ และได้เดินทางออกนอกประเทศอย่างถูกต้องแล้ว กรณีที่ หก ใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวสิ้นสุดตามกฎหมาย แต่ต่อมาได้ขึ้นทะเบียนใหม่ตามมติคณะรัฐมนตรีอย่างถูกต้อง และคนต่างด้าวได้รับอนุญาตให้ทำงาน และดำเนินการครบทุกขั้นตอนแล้ว ทั้งนี้หากนายจ้างรายใหม่รับคนต่างด้าวตาม เอ็ม โอ ยู หรือคนต่างด้าวกลุ่มมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดให้วางเงินหลักประกันเข้าทำงานที่ใบอนุญาตทำงานอยู่ในห้วง สอง ปีแรกจะต้องวางเงินหลักประกัน หนึ่งพัน บาทต่อคนต่างด้าวหนึ่งคน หากนายจ้างไม่ขอรับเงินหลักประกันภายใน ห้า ปี นับแต่วันที่ได้รับแจ้งจากอธิบดีเงินหลักประกันนั้นจะตกเป็นของแผ่นดิน การขอเงินคืนหลักประกันสามารถทำได้ตามกฎหมายเพียงเตรียมเอกสารให้ครบตรวจสอบข้อมูลให้ชัดและดำเนินการกับหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างเป็นทางการ หากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายพิจารณาการทำงานของคนต่างด้าวสำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี โทร ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก สี่ สาม หนึ่ง ห้า ต่อ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด สี่ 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 สอง หก ในวันและเวลาราชการ